สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะมื้อนี้มีตำลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อท่านยายไพลงซาเนี่ยก็ต้องขอโทษเพราะว่าตำลาวนี่ต้องเพิ่นลงบ่พร้อมกันนะคะเหมือนตำไทยคือกันแหละแต่ลงบ่พร้อมกันแต่ว่ายายไพก็ต้องหามาเนาะพี่น้องเนาะตำลาวเพิ่นก็ลงซาแน่นะจ๊ะเอามาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียวของแอดคม งวดที่แล้วเพิ่นเด่น0เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเด่น0เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่น3เนาะจ้ะเด่นล่างบนล่างตัวเดียวงวดนี้เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวงวดที่แล้วเด่น5กับ6งวดนี้เด่น8กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เอามาเบิ่งค่ะแนวทางอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขล็อกหลัก10บ่ซั่นพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะ 16/2 นะคะพี่น้องมาเบิ่งเนาะ16/2 เพิ่นเข้า50เนาะจ้ะมาเบิ่งวันนี้เพิ่นบอกว่าเด่น7เพิ่นเน้น77ตัวเดียวเด้พี่น้องนะคะแล้วก็ล็อกข้างเทิงนะคะเพิ่นให้มาเพิ่นเด่น7กับ8เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยนะคะพี่น้องพิจารณาได้เลยนะคะพี่น้อง10บนนะคะหลัก10บนหลัก10ล่างประมาณนี้แหละเนาะโอ้หนึ่งคนเข่าเด่น5กับ7นะคะงวดที่แล้วเข้า77เนาะงวดนี้เด่น8กับ0นะคะ8กับ0สำหรับแนวทางของแอดราชพฤกษ์นะคะเพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะบาดพี่น้องแก้ไพ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะอันนี้มาให้ถึงงวดนี้ได้อพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างระยะสั้นว่าสั้นมาเบิ่งนะคะสูตรแรกนะจ๊ะเพิ่นให้มานะจ๊ะสูตรแรกงวดที่แล้วสูตรแรก00 01 11 10อันนี้คือเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะสูตรที่2นะคะเข้า50เนาะจ๊ะเด่น34 37 44และ47เนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกะจวดน้ำเพิ่นตัวนั้นนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เอานี่อ่านบ่ได้อ่านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางของแอดนภัสแจ่มจรัสศรีนะคะ พี่น้อง3ตัวบนนะจ๊ะเพิ่นจะมีสุดตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดนภัสเนาะผู้ลงคนก็บอกว่าหลาย อันอย่าเอามาทอว่าซั่นพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็ถามหาเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักกะผ่านกะรอแนวทาง ผู้มักแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกะมันหลายคนเนาะจ้ะเนาะกะแบ่งๆกันนะคะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าคันบ่เอามาเพิ่นก็ถามหาเนาะพี่น้อง ผู้มักกับผู้บ่มักบ่ มันอันนี้บ่ได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่มื่นว่าซั่นพี่น้องครับมื้อนี้พี่มื่นบอกว่าเด่น8นะคะ มี 81 82 85 และ 86เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของพี่มื่นเนาะต่อไปเลยจ้า3ตัวบน3ตัวบนแนวทางของแอดยืนเนาะแอดยืนบอกว่า3ตัวบน 717 771 708สุดพักนี่ตกมาปี 68 เลข 7 มาหลายเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากสิมีแต่เลข7นะคะ ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ มากกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอา สูตรนี้ เด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้เด่นบนล่างสำหรับแนวทางของแอดละเด่นนะคะแอดละเด่นบอกว่าเด่นบนล่างงวดที่แล้ว012เนาะจ้ะมาล่างเนาะค่ะเนาะ มา05นะจ๊ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า123 123มาได้บนล่างนะคะพี่น้อง อย่าลืมเด้อเพิ่นก็มักถาม เพิ่นอาจจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนผ่านแล้วเพิ่นก็บ่ได้ยินยายไผเว้าเนาะพี่น้อง เลขดับยายไผนะคะงวดนี้ดับ5ล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ คนโคราชเอ้ยคนสุราษฎร์นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เด่นคนสุราษฎร์ว่าซั่นงวดที่แล้วเด่น0งวดนี้เด่น2เด่น2ล่าง2หยังล่ะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางของคนสุราษฎร์แคปหน้าจอเลยนะจ๊ะจะมีมาเรื่อยๆเนาะนะคะ พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางคนสุราษฎร์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขติดรางแอดคมว่าซั่นแอดคมบอกว่าเลขติดรางงวดนี้งวดที่แล้ว8901มา0เนาะจ้ะงวดนี้6789เนาะค่ะสูตรนี้ยายไผก็เฮ็ดเป็นเด้พี่น้องแต่ว่า มันบ่ค่อยปานใดนะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดนะคะ มักตัวใดก็ว่ากันไปตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบ4โตนะคะเด่นบนล่างแบบ4ตัวของแอดคมเพิ่นบอกว่า61 6178นะคะ6178เด่นบนล่างภายนามักแนวทางของแอดคมก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแบบ3ตัวนะคะ เด่นบนล่างเอามีเธอมีเอแสดงว่าไปเอาของแอดคมมาแอดคมลงพร้อมกันหลายๆเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ ต่อไปเลยจ้าเด่นบนล่าง8589เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่น้องคะศิษย์หลวงพ่อโสธรงวดที่แล้วเข้า77นะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า3ตัวพี่น้องคะ2คู่2คู่นะคะมันมีอยู่2ชุด457 458แคปไว้พี่น้อง จวดไว้ได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสัญจรพังงาคนสุราษฎร์ว่าซั่นพี่น้องคะ873 073เนาะจ้ะ08 07 73และ03คนสุราษฎร์นะคะพี่น้องเดี๋ยวยายไพก็สิพยายามหาแนวทางเพิ่นมาให้นะคะสำหรับแนวทางของคนสุราษฎร์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะ เด่นบน10หน่วยข้างเทิงนะคะ10หน่วยข้างเทิงแนวทางของหนุ่มขอนแก่นเนาะเพิ่นบอกว่า5 6 7 5 6 7นะคะพี่น้องมักกระจวดมี8พร้อมเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชายนิรนามชุดล่างขอกันเหนียวสัญจรเนเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นกันเหนียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นกันเหนียวอยู่ที่112277เพิ่นคิดว่ากันเอาไว้ในเด้อแนวทางล่างเพิ่นว่าย่านมันมาว่าซั่นพี่น้องล็อกกันเบิ่นว่าซั่นเพื่อกันล็อกเบิ่นไว้ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้รัฐบาลเด่นล่างสำหรับแนวทางของทรัพย์ เศรษฐีนะคะงวดที่แล้ว567มาหาเนาะออก50งวดนี้567คือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าสำหรับแนวทางทรัพย์เศรษฐีนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้ ลุงนิน โอ้ยตามลาวตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เพิ่นบอกว่า เลขเด่นเพิ่นบอกว่า เด่นเน้นล่างอย่างเดียวนะคะชุดเน้นนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอ ได้เลยนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นออก เอางวดวันที่16ผิดงวดแล้วเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะอันนี้ชุดพิเศษนะคะแอดพัชมนชุดพิเศษเพิ่นบอกว่า930แคนแคนเม็ดเดียวจวดน้ำโหลดเดอร์แอดพัชมนบอกว่าฟันมาให้เน้นๆแล้วว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้10หน่วยล่างแนวทางของแอดเซนมีเนาะหลัก10อยู่ที่237นะคะหลักหน่วยอยู่ที่123 10กับหน่วยชนกันอยู่ที่2กับ3นะคะมีสิทธิ์เบิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดเซนมีนะคะ มาปิดท้ายเดี๋ยวแนวทางผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้า 50 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสัญจรบนอย่างเดียวอยู่ที่ 739 เนาะจ้ะ เน้น 39 ข้างล่าง 91 กับ 92 ว่าซั่น สำหรับแนวทางผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะคะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะ สวัสดีจ้ะ